งูยักษ์ไททันโนโบอา งูหลามยักษ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ไททันโนโบอา แปลว่างูหลามยักษ์ เป็นงูที่ได้รับการบันทึกว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก พวกมันมีชีวิตอยู่ในยุคพาลีโอซีนเมื่อ หกสิบ ล้านปีก่อน ยุคพาลีโอซีนมีสภาพแวดล้อมที่อบอุ่นเป็นพิเศษ เหมาะสำหรับสัตว์เลื้อยคลาน และเป็นยุคที่ตามมาหลังจากการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ของไดโนเสาร์ งูไททันโนโบอาเป็นงูขนาดใหญ่ที่ไม่มีพิษ มีรูปร่างลักษณะและมีพฤติกรรมคล้ายงูอนาคอนดา แต่มีความยาวมากกว่าอนาคอนดาถึง หก เท่า มันมีความยาวเฉลี่ยประมาณ สิบสามจุดห้า ถึง สิบห้า เมตร เทียบได้เท่ากับรถประจำทางหนึ่งคัน และมีน้ำหนักมากถึง สอง ตัน ถิ่นที่อยู่ของงูไททันโนโบอา คือป่าดิบชื้นที่มีอุณหภูมิเฉลี่ยทั้งปีประมาณ สามสิบสองถึงเก้าสิบ องศาเซลเซียส เหตุผลหลักที่ทำให้มันมีขนาดตัวใหญ่โตได้เช่นนี้ เป็นเพราะพวกมันไม่มีศัตรูตามธรรมชาติ เนื่องจากไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปแล้ว สภาพอากาศที่อบอุ่นเหมาะสำหรับการเจริญเติบโต และอาหารในป่าดิบชื้นก็อุดมสมบูรณ์เป็นพิเศษ แม้ว่าพวกมันจะตัวใหญ่พอๆกับไดโนเสาร์ แต่ก็มีความยืดหยุ่นในการเคลื่อนไหว และใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในน้ำ เนื่องจากน้ำช่วยพยุงร่างกายที่ใหญ่โตไว้ ทำให้สามารถเคลื่อนที่ไปมาได้อย่างรวดเร็ว อาหารหลักของไททันโนโบอา คือ เต่ายักษ์ ปลาขนาดใหญ่และจระเข้โบราณ ที่มีขนาดตัวยาวกว่า เจ็ด เมตร งูไททันโนโบอาไม่มีพิษ จึงต้องล่าเหยื่อโดยการซุ่มโจมตีในน้ำ รัดเหยื่อด้วยลำตัวหรือใช้ขากรรไกรงับเหยื่อ แล้วกลืนลงท้องในคำเดียว สำหรับในเรื่องของการสืบพันธุ์ เนื่องจากมันมีลักษณะคล้ายอนาคอนดา จึงคาดว่าน่าจะออกลูกเป็นตัวเช่นกัน นักวิทยาศาสตร์คิดว่างูไททันโนโบอาได้สูญพันธุ์ไปหมดแล้ว เพราะการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศของโลก แต่บางพื้นที่ของอเมริกาใต้ โดยเฉพาะที่ป่าอเมซอน ยังมีสภาพแวดล้อมเหมือนเมื่อสิบล้านปีก่อน และมีการค้นพบงูขนาดใหญ่อยู่บ่อยๆ บางพื้นที่ก็ยังไม่สามารถเข้าถึงได้ อาจจะยังมีงูไททันโนโบอาเหลือรอดอยู่บ้าง แต่จะไม่ตัวใหญ่เท่าในอดีต เพราะปัจจัยหลายๆอย่างรวมกัน
งูเหลือมยักษ์กินคนทั้งเป็น เรื่องราวชวนสยองขวัญของงูเหลือมกินคนนี้เกิดขึ้นในเมืองมากัสกาประเทศอินโดนีเซีย วันที่ สิบหก มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นางวาติบาวัย ห้าสิบสี่ ปี ออกจากบ้านไปเก็บผักตามปกติ แต่ว่าเธอหายไปนานจนผิดสังเกต และไม่ได้กลับบ้านอีกเลย ญาติพี่น้องของเธอรู้สึกเป็นห่วงมาก พวกเขาระดมคนกว่า หนึ่งร้อย คนช่วยกันออกตามหา จนกระทั่งในวันต่อมา พวกเขาก็ได้พบกับงูเหลือมยักษ์ที่มีส่วนท้องพองใหญ่ นอนอืดอยู่ห่างจากบริเวณที่พบมีดพก และรองเท้าของนางวาติบา ชาวบ้านต่างก็สงสัยว่าเจ้างูตัวนี้คงเขมือบหญิงสาวผู้โชคร้ายไปแล้ว จากนั้นก็ได้ช่วยกันฆ่างู และผ่าท้องของมันออกมา ปรากฏว่าในท้องของงูนั้นมีศพของหญิงที่หายไปดังที่คิดไว้ไม่มีผิด ร่างของนางวาติบายังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์นอนสงบนิ่งอยู่ในนั้น สวนผักของนางวาติบานั้นอยู่บริเวณตีนเขาใต้หน้าผา และที่หน้าผานั้นก็มีถ้ำหลายแห่ง ซึ่งเป็นแหล่งที่อยู่ของงูจำนวนมาก พวกชาวบ้านต่างรู้กันดี และพยายามระมัดระวังไม่เข้าใกล้พื้นที่แห่งนี้ ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงไม่แปลกใจที่พบว่างูเหลือมยักษ์ได้กินคนเข้าไป งูเหลือมมีความยาวได้มากกว่า สิบ เมตร ถือเป็นงูที่มีลำตัวยาวที่สุดในโลก และยังมีความยาวมากกว่างูอนาคอนดาที่พบในทวีปอเมริกาใต้ แต่มีน้ำหนักน้อยกว่า อาจจะหนักน้อยกว่างูอนาคอนดาได้ถึงครึ่งเท่าตัว และงูเหลือมที่กินนางวาติบาเข้าไปนี้ ก็มีความยาวมากถึง เจ็ด เมตร ชาวบ้านคาดการณ์ว่านางวาติบาผู้โชคร้าย บังเอิญเจองูเหลือมและถูกมันจู่โจม งูเหลือมที่มีพละกำลังมหาศาล และร่างที่ใหญ่โต พุ่งเข้ารัดร่างนางวาติบาให้แน่นขึ้นเรื่อยๆ จนหายใจไม่ออก ทำให้เธอขาดอากาศหายใจ หรือเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้น และกระดูกแหลกละเอียด จากนั้นมันก็จะค่อยๆกลืนเธอลงท้อง และนอนนิ่งรอย่อยอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งชาวบ้านมาเจอ จึงได้พบร่างของเธอในท้องของมัน งูเหลือมเป็นงูที่ดุร้ายกว่างูชนิดอื่นๆ เหยื่อของมันคือสัตว์ขนาดเล็ก เช่น นกหรือหนู และมันก็กินสัตว์ได้หลายประเภท สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เช่น สุนัข แมว สัตว์เลื้อยคลาน เช่น ตะกรวด บางครั้งก็กินพวกเดียวกัน หรือกินคนด้วย เราจึงมักพบรายงานว่ามีงูเหลือมกินคนอยู่บ่อยครั้งในประเทศต่างๆทั่วโลก
ปีศาจงูยักษ์แปดง่าม ยามาตาโนะโอโรจิ ยามาตาโนะโอโรจิ หมายถึงแปดง่าม คือมีหัวทั้งแปดงอกออกมาจากง่ามทั้งแปด มันเป็นปีศาจในตำนานโบราณของญี่ปุ่นที่มีร่างกายเป็นงูยักษ์ มีดวงตาสีแดงแปดหัวแปดหาง ช่วงล่างติดกันเป็นหนึ่งเดียว มีขนาดใหญ่มหึมาเกือบเท่าภูเขา สามารถพ่นไฟได้ เวลาเดินทางไปสถานที่ใดก็ตาม มักจะทำลายล้างพืชพันธุ์และชีวิตของผู้คนจนราบคาบ วิธีการบรรเทาความดุร้ายของมัน มีเพียงการสังเวยสาวบริสุทธิ์ของหมู่บ้านนั้น ซึ่งจะใช้การคัดเลือกโดยการยิงธนูขึ้นบนฟ้า บ้านใดที่ถูกลูกธนูปัก จะต้องนำลูกสาวบ้านนั้นไปสังเวยแก่ยามาตะโนะโอโรจิ ตำนานเล่าว่า เทพซูซาโนโอโนะมิโคโตะ เทพแห่งวายุ น้องชายของเทพีอามาเทระสุ เทพีแห่งดวงอาทิตย์ ได้ทำเรื่องผิดพลาดบางอย่าง จึงเดินทางไปผจญภัยตามพื้นที่ทั่วญี่ปุ่น ระหว่างนั้น เขาได้พบเจอกับหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่กำลังทำพิธีจัดเตรียมเครื่องสังเวย ให้แก่ยามาตาโนะโอโรจิ ในหมู่บ้านมีสามีภรรยาที่ชรากำลังร่ำไห้ และบอกว่าตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมาเขาได้ส่งลูกสาวทั้งเจ็ดคน สังเวยแก่ยามาตาโนะโอโรจิเพื่อหมู่บ้าน และปีนี้ก็เหลือลูกสาวคนที่แปดคนสุดท้องแล้ว เมื่อเทพซูซาโนโอะได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด เขาก็อาสาจะปราบยามาตาโนะโอโรจิให้ โดยให้ชาวบ้านเตรียมเหล้าแปดเหยือก และนำหญิงสาวที่ต้องถูกสังเวยไปซ่อนตัว เมื่อถึงเวลาที่ยามาตาโนะโอโรจิปรากฏตัว เทพซูซาโนโอะก็หลอกล่อให้เจ้างูยักษ์ดื่มเหล้าทั้งแปดเหยือกจนเมามาย และจัดการมันได้สำเร็จ ช่วยให้ชาวบ้านพ้นภัย และได้แต่งงานกับหญิงสาวที่รอดชะตากรรมอันเลวร้าย นอกจากนี้ เทพซูซาโนโอะยังพบว่ามีดาบวิเศษซ่อนอยู่ที่ปลายหางของยามาตาโนะโอโรจิด้วย ดาบนั้นก็คือ ดาบคุซานางิ ซึ่งภายหลังเทพซูซาโนโอโนะได้ยกดาบนั้นให้พี่สาว เทพีอามาเทระสุ ผู้เป็นต้นตระกูลของจักรพรรดิญี่ปุ่น และสืบทอดต่อกันในราชวงศ์จนถึงปัจจุบัน ยามาตาโนะโอโรจิ เป็นปีศาจงูที่โด่งดังมาก จึงไม่น่าแปลกใจที่มันถูกนำไปใช้ในอนิเมะหรือหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นเรื่องดังหลายเรื่อง เช่น โดเรมอน นารูโตะ วันพีซ ชาแมนคิง